คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับหูฟังที่เป็นรูปทรงของ In-Ear Monitor ตัวแรกของทาง Ucotech นะครับหูฟังจากทางเกาหลี ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความพิเศษตรงที่ไดรเวอร์ของเขานะครับออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะครับในขนาดที่เล็กมากๆเพียง 8 มิลลิเมตรนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับสายอัปเกรดคุณภาพสูง แล้วก็มาเป็น balance 4.4 ให้อีกด้วยครับนอกเหนือจากนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวตามมาชมในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะไปชมคลิปนี้กันนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะฮะเรามี TikTok แล้วนะครับฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้กับพวกเราด้วยนะครับเอาละครับผมกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะครับกับ The Pao นะครับจาก munkong Channel นะครับผมอย่างที่ได้กล่าวไปตอนแรกนะครับว่าวันนี้เราจะอยู่กับหูฟัง in ear จากทาง Ucotech นะครับซึ่งตอนนี้นะครับมันมีสินค้าเข้ามาใหม่ครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับซึ่งก็คือรุ่นที่มีชื่อว่า IL1000 นั่นเองนะครับต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่หูฟัง in ear ตัวแรกของทางค่ายเขานะเพราะก่อนหน้านี้ก็จะมีตัว RE1 กับ RE2 นะครับถ้าใครจำได้นะครับซึ่งรอบนี้นะครับเขาจะมาเป็นทรงแบบ in ear monitor เลยนะครับสังเกตที่ตัวหูฟังได้เลยนะครับว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับมันจะมีความเป็นมอนิเตอร์มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เอาละฮะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูกันที่ตัว body ของเขากันก่อนดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวผมแกะออกมาก่อนนะฮะตัว body ของเขานะครับมันจะมีความสวยงามมากๆนะครับอย่างที่ได้บอกว่ามันเป็นรูปทรงของ in-ear monitor เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสวมใส่นอกจากการคล้องหูแล้วเนี่ยตัว body ของเขาเนี่ยมันก็จะแนบเข้าไปกับตัวใบหูของเราด้วยนะครับซึ่งตัว body ของเขาเนี่ยมีความสวยงามตรงที่การขึ้นรูปของเขานะครับเป็นเทคโนโลยีแบบ 3D Print นะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีแบบ SLA นะครับโดย body ของเขานะครับก็จะมีความสวยงามมากๆนะครับมีความเงางามแล้วก็มีธีมแบบสไตล์อวกาศนิดนึงนะครับจะเห็นเป็นเหมือนละอองดาวนะครับแล้วก็มีตัวโลโก้ของเขานะครับอยู่ที่บริเวณด้านหน้า faceplate ด้วยนั่นเองนะฮะ ส่วนตัวหูฟังนะครับต้องบอกว่า มันจะมีลักษณะที่เป็นขนาดค่อนข้างเล็กนะครับไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีใบหูที่เล็กเนี่ยสามารถใส่ได้นะครับนอกจากนี้นี่ให้ดูกันตรงตัวท่อนำเสียงนะครับท่อนำเสียงของเขาเนี่ยนะครับสังเกตดูว่ามันจะไม่ได้ยาวมากนะครับเพราะฉะนั้นตัวท่อของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้เข้าไปในหูลึกมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ฟังต่อเนื่องได้นานนะครับแล้วก็ใครที่รู้สึกว่าแพ้กับอาการที่เป็นแบบท่อนำเสียงยาวๆเนี่ยเวลาใส่เข้าไปแล้วอึดอัดหรือว่าเจ็บเนี่ยตัวนี้จะไม่มีอาการเหล่านั้นให้เห็นเลยนะครับเอาละครับผมนี่เดี๋ยวผมจะลองสวมใส่ให้ดูก่อนนะครับอันนี้ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่ามันใส่ได้สบายมากนะครับสังเกตดูว่าผมใส่เข้ามาปุ๊บผมบิดแค่นิดเดียวเนี่ยมันอยู่เลยนะครับแล้วก็ มันจะไม่ค่อยยื่นออกมาจากที่ตัวใบหูเยอะเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าค่อนข้างแนบสนิทดีนะครับยกเว้นคนที่มีใบหูเล็กจริงๆนะครับมันอาจจะดูนูนออกมาหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าอย่างหูที่เป็นแบบไซส์ของผมเนี่ยขนาดกลางๆหรือว่าคนที่มีใบหูใหญ่กว่านี้เนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่ามันจะแนบเข้าไปในใบหูได้อย่างแนบสนิทเลยครับเอาละครับพูดถึงตัวหูฟังไปแล้วทีนี้เรามาดูตัวสายกันบ้างนะครับที่บอกว่ามันเป็นสายอัปเกรดเนี่ยก็คือนี่เลยฮะตัวสายของเขานะครับมันจะมาเป็นสายแบบ 2 pin นะครับขนาด 0.78 นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น memory ตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะหุ้มมาให้เลยนะมันจะไม่ได้สามารถดัดได้นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยใครที่ใช้งานแบบหูฟังที่เป็น in ear monitor มาก่อนจะรู้ว่าพอเขามีลวดดัดเนี่ยพอดัดไปบ่อยเข้าเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ลวดหักแล้วมันก็จะต้องซื้อสายใหม่นะครับแต่ว่าพอเขาดัดมาให้แบบนี้เลยเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องของความเสียหายจากตัวลวดนั่นเองนะฮะทีนี้มาดูกันที่ตัวสายบ้างนะครับตัวสายของเขาเนี่ยมันจะเป็นสายแบบถัก4นะครับแล้วก็จะมีสีสันที่ออกโทนแบบ เทาๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับโดยตัวสายของเขานะครับจะใช้ตัวนำเป็นทองแดงบริสุทธิ์ 6N นะครับแล้วก็ชุบด้วยเงินนะครับก็จะเห็นว่าตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่โตอะไรมากนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าตัวสายของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้รู้สึกแข็งกระด้างมากนะครับเวลาใช้งานเนี่ยก็สามารถหยิบจับได้ง่ายนั่นเองนะครับส่วนตัวแจ็คของเขานะครับนี่เลยครับความพิเศษของเขาก็คือมาพร้อมกับตัวที่เป็น balance 4.4 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่นิยมใช้ตัวแจ็คที่แบบเป็น balance 4.4 นะตอนนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปอัปเกรดสายเพิ่มเติมนะครับยกเว้นว่าอยากจะไปเพิ่มเติมอะไรอื่นๆก็ค่อยว่ากันทีหลังนะครับแต่ว่าเดิมๆเนี่ยก็คือมาถึงปุ๊บนะครับสามารถที่จะใช้ตัวแจ็ค balance 4.4 ได้เลยนั่นเองครับ มาต่อกันที่ภายในของตัว Ucotech กันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้ driver แบบ Dynamic ขนาด 8 มิลลิเมตรซึ่งจะมาพร้อมกับตัว IDP Technology นะครับ ซึ่งจะเป็นโครงสร้างที่ช่วยให้การไหลเวียนของอากาศเนี่ยเป็นไปได้อย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ให้ความละเอียดสูงขึ้นนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยยังช่วยเสริมเรื่องของตัวเบสให้มีความหนักแน่น แล้วก็ลงได้ลึกมากกว่าเดิมอีกด้วยเอาละครับทีนี้เรามาพูดถึง accessory ภายในกล่องกันบ้างนะครับก็แน่นอนครับเปิดกล่องมาแล้วก็จะเจอกับตัวหูฟัง IL1000 นะครับมีตัวสายที่เป็น balance 4.4 1 เส้นนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนที่เป็นตัวเคสนะครับทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะเหมือนกับในรุ่นก่อนหน้าเลยที่เป็นตัว RE1 กับ RE2 นั่นเองครับก็จะให้เป็นเคสแบบเดียวกันนะฮะส่วนของตัวจุกซิลิโคนนะครับเขาจะมีมาให้เยอะทีเดียวนะครับมีมาให้ถึง 7 คู่เลยนะครับทุกท่านสามารถที่จะลองปรับเปลี่ยนดูก่อนได้นะครับว่าสวมใส่ได้พอดีหรือเปล่านะครับหรือใครที่มีพวกจุกอัปเกรดแบรนด์ต่างๆนะครับก็สามารถเอามาเปลี่ยนใช้ได้เช่นกันครับและที่เด็ดกว่านั้นนะครับเขาก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์นะครับที่แปลงจาก balance 4.4 นะครับกลับมาเป็น Single End 3.5 ให้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับเราไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลยนะครับ เอาละครับมาพูดถึงเรื่องของคุณภาพเสียงกันบ้างนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าตัว Ucotech IL1000 รุ่นนี้มีความพิเศษมากๆนะครับเพราะว่าตัว driver ของเขาเนี่ยยังออกแบบเองด้วยนะครับด้วยเทคโนโลยี IDP นะครับผมซึ่งนอกจากตัว driver ที่ทำออกมาเป็นพิเศษแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ยังมาจับควบคู่กับตัวสายที่มีคุณสมบัติพิเศษนะครับมันทำให้เสียงที่ได้เนี่ยนะครับมีความนุ่มนวลนะครับมีเนื้อเสียงที่เต็มอิ่มจับต้องได้ง่ายนะครับเรามาเริ่มกันที่เสียงเบสกันก่อนแล้วกันนะครับเบสของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแบบเป็นลูกเลยนะครับมีน้ำมีนวลนะครับให้ Impact แรงปะทะที่กำลังพอดีนะมันจะไม่ได้เป็นตัวที่แบบเน้นเรื่องของแรงปะทะเยอะแต่ว่ามันจะเป็นการลงน้ำหนักแล้วก็มีการเก็บตัวที่ค่อนข้างไวนะครับแม้ว่าจะเป็นตัวเบสที่มีเนื้อเยอะก็ตามแต่ว่าเราจะไม่รู้สึกว่าเบสมัน เก็บตัวช้าหรือว่ามันรู้สึกว่ามันสั่นหรือว่ามันดูคลุมเครือแม้แต่น้อยนะครับตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับเราจะรู้สึกว่าตัวเบสของเขาเนี่ยมันค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาในการที่เราแบบ run-in ไปนะครับในส่วนของเสียงกลางเนี่ยจะเป็นเสียงกลางที่ติดอุ่นหน่อยนะครับแล้วก็ค่อนข้างไปทางแบบเน้นเรื่องของการแยกแยะชิ้นดนตรีนะครับตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราฟังในช่วงเสียงกลางเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกเสียงเครื่องเคาะนะครับเสียงกีตาร์หรือว่าจะเป็นเสียงพวกที่เป็นเปียโนอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีโฟกัสที่ดีนะครับเราจะสามารถรับรู้ถึงพวกชิ้นดนตรีต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้ครบทุกชิ้นนะครับโดยเฉพาะกับเพลงที่มีการบันทึกเสียงมาดีๆเนี่ยเราก็จะยิ่งได้ยินรายละเอียดต่างๆมากยิ่งขึ้นนะฮะส่วนเสียงนักร้องของเขานะครับต้องบอกว่าเป็นเสียงร้องตามสไตล์ของ Ucotech เลยนะครับก็คือเป็นเสียงร้องที่มีความนุ่มนวลนะครับเวลาฟังแล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างผ่อนคลายนะครับไม่ได้ลุกเร้ามากนักนะครับแต่ว่าข้อดีของเขานะครับเวลาที่เราฟังเสียงร้องที่เป็นแบบเสียงร้องผู้หญิงนะครับเราจะรู้สึกว่ามันมีความหวานละมุนนะครับฟังได้เพลินนะฮะส่วนในเรื่องของย่านเสียงสูงนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเสียงสูงที่มันค่อนข้างมีประกายแบบละเอียดเล็กๆนะครับแต่ว่ามันไม่ได้สว่างจ้ามากนักนะครับด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบ Dynamic Driver นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะออกมาในโทนที่แบบเป็นแหลมที่ฟังง่ายนะครับมีความมนเนียนนะครับเวลาที่เราฟังต่อเนื่องนานๆเนี่ยจะไม่ล้าหูเร็วนั่นเองส่วนแนวเพลงนะครับที่ recommend เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบฟังแนวป๊อปเบาๆนะครับอะคูสติกหรือว่าจะเป็นพวกเพลงแบบบรรเลงอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแนวที่เป็นแบบเพลงหนักๆอย่างเช่นพวก EDM นะครับหรือว่า Hip Hop อะไรแบบนี้เนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแนวอื่นๆที่ไม่ได้รุนแรงมากนักเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากครับซึ่งราคาค่าตัวของเขานะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นหูฟังที่เป็นเทคโนโลยีสไตล์นี้นะครับแล้วก็มีสายอัปเกรดมาให้ที่เป็น Balance 4.4 เนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงหน่อยนะครับแต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยเปิดมาอยู่ที่ 6,990 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ามาทดลองนะครับหรือว่าเป็นแฟนของแบรนด์ Ucotech อยู่แล้วเนี่ยนะครับก็ลองแวะเข้ามาที่สาขา Stadium One นะครับแล้วก็สยามพารากอนได้เลยนะครับจะมี demo อยู่ 2 ที่เลย ส่วนใครนะครับที่ไม่สะดวกเข้ามานะก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผ่านช่องทาง online ของเรานะครับที่มุมด้านขวานี้เลยนะครับลองดูรายละเอียดได้แล้วก็คลิกเข้ามาที่เว็บไซต์ได้ทันทีนะครับขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามนะครับผมถ้าหากว่าชอบคลิปของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่เราปล่อยคลิปออกมาจะได้ไปแจ้งเตือนให้กับทุกท่านได้ทราบกันนะครับแล้วก็ขอฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตอนนี้เรามี TikTok แล้วนะฮะฝากทุกท่านนะครับเข้าไปกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับผมรับรองได้เลยว่าเราจะมีคลิปแล้วก็คอนเทนต์ดีๆอีกมากมายให้เพื่อนๆได้เข้ามาติดตามกันแน่นอนนะครับเอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ Ucotech IL1000 ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับว่าเฮ้ยเราเป็นแฟน Ucotech อยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรต่างๆหรือมีคำถามก็พิมพ์ทิ้งมาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานเข้าไปตอบให้นะครับผมและวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ